เมื่อผู้หญิงคนนั้นลงไปทำความสะอาดห้องใต้ดิน ทันใดนั้นเธอก็ค้นพบกุญแจโบราณอยู่ที่มุมห้อง เดิมทีก็คิดอย่างนั้น นี่เป็นเพียงคีย์ปกติมาก แต่จู่ๆก็วางมันลง กุญแจชี้ไปที่ที่ไหนสักแห่งในบ้านอย่างน่าอัศจรรย์ เธออยากรู้อยากเห็นและรีบขึ้นไปชั้นบนเพื่อตรวจสอบอย่างระมัดระวัง แต่น่าแปลกไม่ว่าเธอจะเปลี่ยนอย่างไร จากนั้นกุญแจก็ยังชี้ไปทางด้านหลังเธอ บังเอิญสามีเพิ่งถึงบ้านในเวลานี้ ลิซ่าบอกการค้นพบของเธออย่างมีความสุข ให้เขาได้ยินมัน ในเวลาเดียวกันให้บิดกุญแจอีกครั้งเพื่อแสดงให้เขาเห็นปรากฏการณ์มหัศจรรย์ ตามที่คาดไว้กุญแจก็ชี้ไปในทิศทางนั้นอีกครั้ง แต่สามีกลับพูดแบบนั้น นี่เป็นเพียงเพราะกุญแจถูกแม่เหล็ก นั่นเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดปรากฏการณ์ทางกายภาพพิเศษเช่นนี้ อย่างไรก็ตาม ลิซ่าไม่เห็นด้วยกับคำอธิบายนี้อย่างชัดเจน เธอไม่เพียงแต่ไม่ขจัดความสงสัยในใจเธอเท่านั้น แต่ยังทำให้เธอรู้สึกหวาดกลัวมากขึ้น ลิซ่าจึงตัดสินใจนำกุญแจแปลกๆนี้กลับคืนสู่ตำแหน่งเดิม โดยไม่คาดคิดเธอยังไม่ได้ก้าวไปสองสามก้าวกุญแจถูกหมุนอีกครั้ง และชี้ไปทางประตู ประตูกล่องกุญแจย่อมมีความลับบางอย่างที่ไม่มีใครอยากรู้อย่างแน่นอน สามีจึงกลับมาหลังจากอาบน้ำเสร็จ